หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าตัวเองมีกรมธรรม์ประกันชีวิตอยู่เต็มบ้านไปหมดเลยคิดว่าตัวเราและครอบครัวเราเนี่ยมีความคุ้มครองที่เหมาะสมและคุ้มค่าที่สุดแล้วแต่ความจริงๆส่วนมากมักจะไม่เป็นเช่นนั้นทำไมรู้ไหมครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับสาเหตุที่เป็นกันแบบนี้เพราะว่าคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยแหละครับที่ซื้อประกันแบบว่าถูกตัวแทนง้อๆตื้อๆนะขอให้ช่วยหน่อยขอให้ซื้อให้หน่อยนู่นนี่นั่นจนทำให้จริงๆแล้วไอ้สิ่งที่เราซื้อมาเนี่ยเราไม่เคยรู้เลยว่า เฮ้ยมันมีความคุ้มครองอะไรบ้างวะ มันเหมาะสมหรือมันเพียงพอกับคุณภาพชีวิตของครอบครัวเราหรือยังวะหลายคนมีกรมธรรม์เต็มไปหมดเลยครับวันที่จำเป็นจะต้องใช้เช่นเกิดเหตุเจ็บป่วยต้องไปรักษาสรุปออกมาว่าเฮ้ยไอ้ที่กูซื้อมาทั้งหมดนั้น ไม่เพียงพอที่มันเป็นเช่นนั้นนะครับก็เพราะว่า คนไม่รู้กับคนไม่รู้มาเจอกันครับตัวแทนฝั่งที่อยากขายนะก็ชั่งน้ำหนักดูว่ามันไปขอเขาแถวนี้เฮ้ยพี่ช่วยซื้อหน่อยเพื่อนช่วยซื้อหน่อยสัก 30,000 50,000 น่าจะโอเคนะส่วนคนซื้อนะครับก็อ๋อเขาเป็นตัวแทนนะคงเป็นมืออาชีพไว้มันคงจัดสรรแบบแพ็กเกจครบสวยมาให้เรานะครับจ่ายตังไป 30,000 50,000 ก็คิดว่าตัวเองได้ครบทุกอย่างนะครับวันที่จะใช้จริงๆอ้าวทำไมไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าก็เลยโอ้โหตัวแทนประกันแม่งหลอกลวงนะบริษัทแม่งนู่นนี่นั่นนะครับทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเรื่องมันเป็นแค่นี้เองครับ ทางแก้ปัญหาของเรื่องนี้ก็คือ หาตัวแทนมืออาชีพมาช่วยดูแลนะครับช่วยวางแผนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยความต้องการของตัวเรานะครับในฐานะลูกค้าเนี่ย ด้านสุขภาพนะอยากจะเข้ารักษาโรงพยาบาลอะไรนะครับคาดว่าค่าห้องเขาจะเท่าไหร่มีความคุ้มครองเหมาจ่ายหรือความคุ้มครองแบบทั่วไปที่ดูเพียงพอหรือว่าครอบครัวของเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายหลักๆประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าหากเราที่เป็นคีย์แมนไม่อยู่เราควรจะมีทิ้งไว้เพื่อให้เขา ปรับตัวนะครับแน่นอนตอนเราไม่อยู่แล้วเขาก็ต้องหารายได้แหละแต่ว่าเขาอาจจะไม่สามารถสร้างรายได้ได้เท่าเราภายในวันแรกหลังจากที่เราจากไปเพราะฉะนั้นเงินก้อนหนึ่งก็อาจจะช่วยทำให้เขาอยู่ด้วยคุณภาพชีวิตเดิมลูกยังเรียนโรงเรียนเดิมนะครับภรรยายังกินใช้ได้ประมาณเดิมนะครับโดยที่ยังไม่กระทบมากในช่วงแรกระหว่างที่เขาจะพยายาม ปรับปรุงนะครับการใช้จ่ายหรือปรับปรุงรายได้ของคนที่ยังอยู่นั่นแหละครับ และนั่นน่ะคนที่ตอบเรื่องนี้ได้เนี่ยคือตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นมันไม่มีแพ็กเกจอะไรที่ตัวแทนประกันชีวิตจะสามารถเสนอแล้วมันเหมาะสมกับทุกคนดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุยกับตัวแทนมืออาชีพครับเพื่อหาข้อมูลของตัวเราเองนี่แหละว่าเฮ้ย เรื่องสุขภาพเราต้องการเท่าไหร่นะเรากับครอบครัว หรือเรื่องที่จะต้องทิ้งไว้ให้คนข้างหลังหากเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าถ้าเรายังอยู่เนี่ยไม่มีปัญหาหรอกนะเราก็สร้างรายได้ได้ แต่วันที่เราไม่อยู่เนี่ยคนที่เรารักคนข้างหลังอาจจะมีปัญหาได้ครับแน่นอนข้อแรกตัวแทนมืออาชีพเป็นสิ่งสำคัญ ข้อที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือบริษัทประกันที่ดีและมีความมั่นคงสูง เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็อย่างที่เห็นในข่าวครับ มีหลายบริษัทเริ่มมีปัญหา เพราะว่าทรัพย์สินของกิจการเขามีไม่ได้มากพอ เลือกบริษัทประกันที่ มีความแข็งแกร่งในด้านทรัพย์สินและทางด้านการเงิน ก็จะช่วยทำให้เรามั่นใจและมั่นคงขึ้นว่าจ่ายเบี้ยประกันไปแล้วเนี่ยจะสามารถคุ้มครองไม่ว่าจะเป็นการเคลมค่ารักษา หรือปกป้องคนที่เรารักได้หากเราต้องจากไปก่อนวัยอันควร ไม่ใช่ว่าหากเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเราไม่สามารถเคลมได้ เนื่องจากว่าบริษัทประกันมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องทางด้านการเงินนะครับทรัพย์สินมีไม่มากพอ เงินสดมีไม่มากพอที่จะมาช่วยจัดการสิ่งที่สัญญากับเราไว้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญจริงๆ ก็มี 2 เรื่องตัวแทนมืออาชีพที่จะช่วยวางแผนตอบสนองความต้องการของเรา และบริษัทที่มั่นคง อย่างเช่น AIA ซึ่งบริษัทที่มีความมั่นคงสูงมากมีทรัพย์สิน เฉพาะในไทยเอง สูงเป็นอันดับหนึ่งในบริษัทประกันชีวิตด้วยกันนะครับ ส่วนใครจะให้ผมช่วยรีวิวกรมธรรม์ที่มีอยู่เยอะมาก แต่ไม่รู้ว่าเฮ้ย มันมีความคุ้มครองถูกต้องอย่างที่ฉันอยากได้หรือเปล่า หรืออาจจะไม่ต้องเยอะมาก บางคนมี1เล่ม2เล่มแล้วเอ้ย ตอนนั้นทำอะไรมาวะ ตอนนั้นไปช่วยเพื่อนซื้อมาอะไรเงี้ย ก็สามารถเอามาให้ผมช่วยดูได้เช่นกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ทักทายพูดคุยกันได้ เช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า